สวัสดีนักลงทุนครับ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ NAGA ของเราเนี่ยมีโปรโมชั่นให้นักลงทุนได้ทำการเลือกสรรกันมากมายเลย ใครที่สนใจนะครับ ทุกท่านก็สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ เก้า เดือนกรกฎาคม ในวันนี้เรายังอยู่กับอาจารย์พี่หมีเช่นเคย ผู้ที่จะมาแชร์มุมมองข่าวสารและเทคนิค สวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับครูเปาครับ
แนวโน้มทิศทางราคาทองคำวันนี้เป็นยังไงดีครับพี่จะขึ้นหรือจะลงดีครับผมข่าวสารมีอะไรคืบหน้าไหมครับ
วันนี้มุมมองในด้านข่าวสารนะครับที่กระทบกับราคาทองเลยหลักๆเลยนะครับวันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีในส่วนของข่าวที่เป็นตามตารางนะครับก็ยังเป็นคงเฝ้าติดตามในเรื่องพวกกระแสพวกอีเวนต์ต่างๆนะครับหลังจากที่เมื่อวานก็มีเปิดเผยรายงานในส่วนของข้อมูลทางรัสเซียเองก็เลิกถือครองในเรื่องของตัว ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็เลยกลายเป็นผลบวกกับราคาทองระยะสั้นนะครับแต่ประเด็นข่าวพวกนี้ผมมองเป็นเชิงอีเวนต์อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรในระยะยาวได้นะครับหลักๆเลยตลาดยังคงไปเฝ้าในเรื่องของ นโยบายการเงินของทางสหรัฐมากกว่าที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาอันนั้นน่าจะเป็น keyword หลักที่จะเป็นตัวกำหนดเทรนด์หลักของทองนะครับโดยเอียงเอียงแล้วว่ากระแสน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในมุมมองของ คิว อี นะครับอยู่ที่ว่าจะลดวงเงินการอัดฉีด คิว อี หรืออาจจะยกเลิก คิว อี นะครับซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยเกิดขึ้นก็อาจจะส่งผลกระทบได้ชัดเจนที่สุดก็คือทำให้ราคาทองร่วงนะครับอันนี้ยังไงก็ต้องต้องเฝ้าติดตามนะครับก็เลยเป็นเมนหลักเนี่ยผมยังคงเอ็นเอียงในระยะยาวยังให้มุมมองราคาทองนั้นเป็นทิศทางขาลงอยู่นะครับผม
ครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยผมก็เห็นในส่วนของตัวสัญญาณตัวหนึ่งเหมือนกันครับพอดีเข้าไปดูตัวของ Real Yield เนี่ยสามสิบปี ยี่สิบ ปีมันดูเหมือนจะมีการปรับตัวฟื้นขึ้นมาเล็กน้อยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นลบกับราคาทองคำยังไงนักลงทุนที่เทรดหน้าบายก็อาจจะต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดสักนิดหนึ่งนะครับทีนี้เราไปพูดถึงประเด็นในเรื่องของเทคนิคกันเลยดีกว่าครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
มุมมองทางด้านทางเทคนิคนะครับในราคาทองเนี่ยหลังจากที่ผมเคยพูดไว้ว่าน่าจะขึ้นไปแถวประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับในลูปการขึ้นครั้งนี้ซึ่งตอนนี้ราคาทองได้ขึ้นมาเนี่ยเฉียดแล้วนะอาจจะเป็นจุดจบแล้วก็ได้นะที่เป็นขาขึ้นนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด นะครับตรงนี้ที่ขึ้นมาถึงผมมองว่ามันใกล้เคียงมากเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ววันนี้ผมจะเอ็นเอียงเน้นฝั่งลงแล้วนะครับจะเน้นฝั่งเซลล์ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวผมให้กรอบราคาตามนี้ก่อนนะครับ กรอบราคาแนวต้านนะครับมองเบื้องต้นตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแป ดร้อยสิบห้า ขึ้นไปนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ขึ้นไปนะ เป็นแนวต้านนะครับ ส่วนแนวรับนะครับ ก็ให้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นะครับ เป็นแนวรับ ถ้าหลุดตรงนี้ลงมานะครับ ในฟอร์มทางเทคนิคจะเกิด M shape formation ก็จะทำให้ราคาเนี่ยลงไปแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ เป็นตามเป้าหมายของทฤษฎี M shape นะครับ ก็หลักๆเลยผมเน้นให้เล่นฝั่ง sell ดีกว่า ปัจจุบันราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ อ่า บวกลบกันตรงนี้เนาะ ราคาปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นเอ็นเอียงเนี่ยรอให้ขึ้นมานะครับ แถวตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อยห้า ขึ้นมา ค่อยเข้าฝั่ง sell ดีกว่านะครับ ส่วนถ้าเกิดราคาลงไปเลย อ่า ท่านจะ follow sell ตามก็ได้ ถ้าทะลุผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ลงมานะครับ ก็สามารถไล่ sell ตามได้ แต่การไล่ราคาเราจะแนะนำให้เข้า volume เริ่มน้อยๆก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย อ่ะ แต่ถ้าเกิดผิดทางกรณีฝั่ง sell แล้วขึ้นมา เราจะ stop loss สูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ อาจจะบวกขึ้นไปสัก ห้า เหรียญถึง เจ็ด เหรียญก็ได้ เป็น หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ค่อย stop loss ก็ได้นะครับ ในฝั่ง sell นะครับ อ่ะ ส่วนถ้าท่านใดอยาก buy แบบสั้นๆ แนะนำให้รอแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า buy และเก็บสั้นๆไปแล้วกัน เน้นทำรอบไปนะ ทำได้แต่ต้องเข้า volume น้อยกว่าฝั่ง sell นะครับ เพราะมีความเสี่ยงในเรื่องของสวนกับเทรนหลักนะครับ มุมมองตามนี้เลยครับ
โอเคครับผมเรียกได้ว่าชัดเจนมากๆเลยนะครับก่อนจะจากลากันไปนักลงทุนครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับใครที่อยากจะเข้ามาศึกษาคอร์สเรียนเทรดข่าวแล้วก็ทองคำกับอาจารย์พี่บีนักลงทุนสามารถอ่านรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ดีด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ